เอ้า สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เป็นว่าวจุฬานะครับทำเพิ่งเสร็จเลยสูง 170 เซนนะครับผมดูผลงานทุกคน โอ้โหนั่งเหลาจนปวดหลังอะนี่นะครับผมออกมาเป็นว่าวจุฬาตัวนี้ครับผม สูง 170 เซนทำตัวใหญ่ครั้งแรกนะครับ ปีกก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก้านประมาณนี้ครับ หลังจากทำว่าวควายตัวใหญ่ 2 เมตรไปส่งทีเดียวขึ้นเลยนะครับผมก็เลยลองมาทำว่าวจุฬาตัวใหญ่แบบนี้ดูบ้างนะครับผมจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสูง 170 เซนนะครับผมตัวนี้นี่นะครับวัดเรียบร้อยนะครับผมเท่ากันหมดเลยนะครับโอเคครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเรามาติดกระดาษกันก่อนเลยนะครับไม่ติดกระดาษว่าวไม่ขึ้นนะครับผมโอเคตอนแรกพี่นนท์คิดว่าจะติดสีขาวทั้งตัวแล้วก็เอาสีอื่นมาตกแต่งเป็นลายนะครับพี่นนท์โพสต์ถามไปนะครับผมว่าติดสีอะไรดีถึงจะสวยคนคอมเมนต์มาว่าขาวน้ำเงินเยอะมากนะครับผมก็เลยติดสีขาวกับน้ำเงินนะครับเดี๋ยวติดสลับกันนะครับผมเพราะว่าที่พี่นนท์ถามไปอ่ะพี่นนท์จะติดสีขาวแล้วคู่กับอะไรถึงจะสวยสีน้ำเงินเยอะมากนะครับผมก็เลยมาติดสีน้ำเงินนะครับวิธีการติดพี่นนท์ก็จะติดเหมือนเดิมเลยนะครับพี่นนท์เคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับผมวิธีการติดนะครับก็ทากาวที่โครงก่อนนะครับโครงว่าวหรือปีกว่าวนะครับแล้วก็กระดาษทับนะครับจากนั้นก็มาตัดให้เหลือ1เซนติเมตรครึ่งแบบนี้นะครับจากนั้นก็ทาตรงโครงเห็นไหมทุกคนทาตรงโครงว่าวก่อนหรือปีกว่าวก่อนนะครับให้มันทับไปอีกทีหนึ่งให้มันติดแน่นนะครับจากนั้นก็ติดแบบนี้ ทากาวที่กระดาษส่วนเกิน1เซนติเมตรที่เราตัดออกมาแล้วก็พับเข้าไปแบบนี้ครับผมติดง่ายๆนะครับตัวใหญ่ยิ่งติดง่ายเลยนะครับแต่ว่าติดกระดาษว่าวตัวใหญ่มันนานเฉยๆนะครับผมติดไม่ยากนะครับนี่วิธีติดก็ติดแบบนี้เลยยิ่งตรงนี้นะโหใช้เวลาพักหนึ่งนะครับผมนั่งจนปวดเอวปวดหลังหมดอะตรงเนี้ยทากาวเต็มแผ่นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาสีน้ำเงินแปะทับสีขาวไปเลยนะครับผมแบบนี้นี่มันจะได้ดูเข้มๆสวยๆนะครับผมพี่นนท์ชอบติดแบบนี้นะขั้นตอนนี้ก็วาร์ปมาติดตรงท้ายว่าวเลยนะครับวิธีติดก็จะติดเหมือนกันเลยนะครับผมก็จะให้ดูลายเฉยๆนะครับผมวิธีติดก็จะติดเหมือนเดิมเลยทุกขั้นตอนนะครับก็เลยข้ามมาถึงท้ายเลยนะครับผมทาตรงโครงเลยครับตอนนี้และก็วาร์ปมาตอนเสร็จเลยนะครับผมอันนี้ตกแต่งดาวนิดหน่อยนะครับสีน้ำเงินพี่นนท์ตัดเป็นดาวมาตกแต่งนะครับผมแบบนี้นะครับตรงปีกนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมลายก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมขาวน้ำเงินนะครับสวยไหมทุกคน อันนี้คือด้านหลังนะครับนี่ นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงด้านหน้าก็จะเห็นสีน้ำเงินตรงกลางชัดนี่แบบนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังไม่ได้ติดสีน้ำเงินนะ แต่มันก็จะเห็นลางๆนะครับผมทะลุสีขาวไปก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นลมตอนนี้ก็พอมีนะครับผมไม่แรงมากนะครับแต่ว่ามันจะมีเป็นช่วงๆนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ถึงหน้าว่าวดีเท่าไหร่นะครับมันจะมาแบบแรงพักหนึ่งก็หายไปแล้วก็เบาแล้วก็เงียบไปเลยแล้วก็มาอีกพักหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมลมตอนนี้ดูดิ ไม่ค่อยมีลมนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีพอมีอยู่บ้างดูจากคลื่นทะเลนะครับดูจากคลื่นทะเลได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าลมแรงเนี่ยคลื่นมันจะลูกใหญ่หน่อยแต่นี่ไม่ค่อยมีเลยนะครับนี่พี่นนท์ก็ผูกบรรจงก่อนนะครับผม มาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นว่าวจุฬาตัวใหญ่ของพี่นนท์170 เซนสูงเท่าพี่นนท์เลยนะอันนี้นะอาจจะสูงกว่านิดนึงตรงหงอนนะครับผมหงอนต่อไปยาวเลยนะครับว่าวจุฬาพี่นนท์ทำหงอนแบบนี้นะครับไปแล้วครับผมมา มาลุ้นกันคุณพ่อเป็นคนวิ่งพี่นนท์เป็นคนส่งนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันดูจากจังหวัดไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับผมดูจากจังหวัดไหนกันจะส่งแล้วนะครับ เอ้ยชื่นใจทุกคนขึ้นนะครับผมสายด้วย เอาดิ โอ้ยภูมิใจภูมิใจ ตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่ไม่เคยทำเลยคือปีที่แล้วอ่ะเนี่ยดูชายดิปีที่แล้วทำตัวเล็กไปนะครับผมตัวเล็กก็ ส่งรอบแรกก็ไม่ขึ้นแล้วก็แต่งอยู่พักหนึ่งก็ขึ้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องแต่งเลย ดูดิ แต่ว่าลมไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหม เหมือนจะลงไม่รู้ว่าจะติดลมหรือเปล่านะครับผมลมเบามากตอนนี้นะครับแต่ว่าสายได้ตามแบบว่าวจุฬาเลยนะครับผมโคตรชอบนะแบบนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าจะติดลมหรือไม่นะครับ พอเวลาลมแรงอ่ะเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะมันจะสายไปมาไปมาเหมือนงูเลื้อยอ่ะเหมือนงูเลื้อยมันจะสายไปมาไปมานะครับผมไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างนะครับ นี่สายแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันยังเบาอยู่นะถ้าเกิดว่าลมแรงมันจะสายเร็วกว่านี้นี่ แบบนี้เลยครับผมที่ต้องการนะครับ สุดยอด ทุกคนว่ายังไง10เต็ม10ให้กี่คะแนนทุกคนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมแต่พี่นนท์ภูมิใจแล้วพี่นนท์ให้10เต็ม10นะตัวนี้พี่นนท์ให้10เต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมคะแนน10เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ คอมเมนต์มาให้พี่นนท์หน่อย ชอบแบบนี้ชอบพี่นนท์ถูกใจ รักเลยรักเลย love love ตัวนี้ก็ไว้เล่นยาวๆนะครับผมจะไม่แจกใครนะครับจะไม่ให้ใครแล้วตัวนี้นะครับผมจะไว้เล่นยาวๆโอเคถูกใจเลยนะครับผมทำเป็นครั้งแรกด้วยนะตัวใหญ่170เซนเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันบ้างนะครับ พื้นตอนนี้ค่อนข้างแฉะนะครับผมให้หล่นไม่ได้เลยนะให้หล่นแบบหัวทิ่มหรือว่า ท้ายทิ่มลงพื้นเนี่ยมันจะโดนเปียกทันทีนะครับเพราะว่ามันมีโคลนเยอะนะครับผม นี่เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับว่าจะเป็นยังไง ลมค่อนข้างที่จะเบานะครับนี่เห็นไหมซ้ายไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาเหมือนงูเลื้อยอ่ะทุกคนเคยเห็นงูเลื้อยไหมมันจะเลื้อยไปซ้ายไปขวาแล้วก็เลื้อยเร็วๆอ่ะ นี่แบบนี้เลย แต่ว่าลมมันค่อนข้างเบานะครับเนี่ยมันไม่ค่อยติดลมเท่าไหร่เพราะว่าลมมันเบามาก เอ้ยสวย ปล่อยเชือกเพิ่มนะครับผมลมเริ่มมาให้คุณพ่อปล่อยเชือกเพิ่ม เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับ
นู่นระวังเดี๋ยว
ปึ๊บ จับแล้วปึ๊บ
ระวังมันจ้องนี่มันจ้องมันจะนี่
นี่เป็นไงทุกคนโอ้ยถูกใจอันนี้พี่นนท์ถูกใจเลยนะส่วนตัวเลยพี่นนท์ถูกใจให้10เต็ม10เลยทุกคนอย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม10เต็ม10ให้กี่คะแนนครับนี่จากด้านหน้า โอ้ยสวย ภูมิใจ มันภูมิใจที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม คือว่าวควายคลิปที่แล้วว่าวควายสูง2เมตรก็ภูมิใจแล้วนะครับอันนั้นคือระดับหนึ่งนะ10เต็ม10ภูมิใจ8เต็ม10นะว่าวควายเพราะว่าปีกมันอ่อนแต่ว่าตัวเนี้ย ปีกก็พอได้ปีกแข็งนะครับผมไม่งอเท่าไหร่10เต็ม10ครับตัวนี้ขึ้นดีด้วยแล้วก็ว่าวจุฬาเนี่ยตัวใหญ่ก็ไม่เคยทำเหมือนว่าวควายเลยขึ้น แต่ว่ามันจะเงียบหน่อยนะครับเพราะว่าพี่นนท์ไม่ได้ใส่ธนูหรือแอกว่าวภาษาใต้ไม่ได้ใส่เลยนะครับมันจะเงียบๆแบบนี้เลย ถูกใจแต่เดี๋ยวคลิปหน้าพี่นนท์ลองใส่แอกดูหรือธนูว่าวนั่นเองนะครับเป็นริบบิ้นสีขาวได้มาใหม่ด้วยนะครับจะลองใส่ดูเอาแอกว่าวเสี้ยวประจันมาใส่นะครับเพราะว่าขนาดมันใกล้เคียงกันแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าวมันขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าลมมันเบานะครับผมถ้าเกิดว่าลมมาแรงๆเนี่ยมันจะหนักแล้วก็ขึ้นได้ดีเนี่ยมันจะส่ายแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีมาเป็นช่วงๆอ่ะลมตอนนี้นะครับผมมาแรงบ้างแล้วก็เบาไปพักหนึ่งแล้วก็แรงนะครับ นี่นะครับผมขึ้นดีเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลมมาแรงๆขึ้นผ่ากลางหัวเหมือนกันนะครับ ภูมิใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นนท์ก็จะพูดคำว่าภูมิใจดีใจหลายๆคำหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมภูมิใจจริงๆอันนี้คือตัวใหญ่ว่าวจุฬาคือว่าวจุฬามันขึ้นยากนะครับผมในบรรดาว่าวนะพี่นนท์คิดว่าอย่างนั้นนะส่วนตัวนะคือว่าวจุฬามันทำขึ้นยากทำให้ขึ้นดีอ่ะขึ้นดีแบบเนี้ยมันยากครับผมก็เลยแบบว่าภูมิใจนะครับผม10 เต็ม 10นะครับอย่าลืมนะครับผม10 เต็ม 10ให้กี่คะแนนกันนะครับโดยส่วนตัวของพี่นนท์อ่ะ10 เต็ม 10นะครับผมคนอื่นให้เท่าไหร่จัดมาครับผมคนละ1คอมเมนต์นะครับนี่ดูดิ โอ้โหถูกใจ โอเคครับผมก็คือก่อนหน้านี้ทำเสร็จอ่ะมีคนถามสูตรอยู่ด้วยนะครับผมถามสูตรว่าทำยังไงบอกสูตรหน่อยนะครับพี่นนท์ก็เลยบอกไปว่านะครับตอนนั้นก็ไม่มั่นใจนะครับผมคือ100%มั่นใจแค่70ว่าจะขึ้นนะครับผมอีก30คือขึ้นไม่ดีหรือไม่ขึ้นนะครับก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวถ้ามันขึ้นดีจะบอกสูตรนะครับผมร้อยมันขึ้นก่อนนะครับถ้าเกิดว่าว่าวไม่ขึ้นนะบอกสูตรไปก็ไร้ประโยชน์ <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยมันขึ้นแล้วขึ้นดีเลยเดี๋ยวต้องกลับไปบอกสูตรคนนั้น <laughs> โอเคครับผม นี่เดี๋ยวพี่นนท์จะไปวัดบอกเลยนะครับผมว่าปีกเท่าไหร่เดี๋ยวใต้คอมเมนต์พี่นนท์จะบอกไว้ด้วยนะคือปีกยาวเท่าไหร่นะครับผม ข้างละเท่าไหร่แล้วก็ท้ายกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำตามนะครับผมตัวนี้สูง170เซนนะครับทำเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมตัวใหญ่นะคือทำตัวใหญ่อะปกติไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าอันนี้ครั้งเดียวขึ้นกับว่าวควายอะครั้งเดียวขึ้น2รอบแล้วครับผมตัวใหญ่นะ2เมตรกับ170นะครับผม ภูมิใจระดับหนึ่งครับผม เอ้ยขึ้นดีขึ้นดีดูดิ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่นนท์ขอตัวเอาว่าวลงก่อนนะครับขั้นตอนเอาลงก็ต้องระวังระวังนะครับคอยเอาลงให้ถึงมือให้ได้นะครับผมเพราะว่าพื้นข้างล่างมันแฉะแล้วมันมีน้ำถ้าเกิดว่าไปโดนน้ำมันก็จะขาดนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะเอาลงถึงมือได้ไหมนะครับผมมาลุ้นกันปิดท้ายคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชมการเอาว่าวลงได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ตัวใหญ่จังลงมาข้างล่างอะ โอ้สวยเลย